อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ กับผมนายบาซินมะมิง มาจากหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาการปกครองและกฎหมายมหาชน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้นำท้องถิ่นท่านหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ผมชื่อรุสลัน สาและเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครยะลาเขต1ช่วงที่มีการหาเสียงในส่วนของเบลังเนี่ยลงเลือกตั้งเป็นในนามของทีม ลักษณะของการหาเสียงเนี่ยทีมจะเป็นคนผู้กำหนด ต้องแยกเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเข้าไปคุยด้วยเนี่ยเขาเป็นกลุ่มที่เขาสนใจเรื่องอะไร อย่างยกตัวอย่างว่าถ้ากลุ่มวัยรุ่นที่เขาไปสนใจเรื่องกีฬาเราก็จะได้เข้าไปคุยกับเขาในเรื่องกีฬาและก็ในส่วนของนโยบายเราตอบสนองอะไรเกี่ยวกับการกีฬาบ้างเราก็จะได้ไปอธิบายชี้แจงให้วัยรุ่นทราบถ้าเป็นวัยทำงานเราก็จะมาดูว่านโยบายของเราภาคเศรษฐกิจเนี่ย ส่วนไหนที่ตอบสนองคนที่วัยทำงาน เราก็จะได้อธิบายในส่วนของ ภาคเศรษฐกิจกับคนกลุ่มวัยทำงานถ้าหากเราไปหาเรากลุ่มเป้าหมายเราอยู่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุแน่นอนรูปแบบของการใช้ชีวิตของคนสูงอายุก็เป็นเรื่องของสุขภาพ เป็นเรื่องของศาสนา เราก็จะต้องใช้ในส่วนของนโยบายเราเนี่ยไปอธิบายชี้แจงในส่วนนั้นให้กับกลุ่มสูงอายุ ซึ่ง วิธีการดีที่สุดก็คือการที่เราสามารถแยกกันอธิบายแยกกันสื่อสารมันจะเป็นวิธีรูปแบบที่ดีที่สุดเมื่อไหร่ที่เราสื่อสารโดยภาพรวมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดการกลุ่มหนึ่ง สนใจแต่อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะไม่สนใจไงเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือพยายามแยกกันอธิบายแยกกันสื่อสารมันจะดีที่สุดครับ นโยบายรถแห่และก็ลงไปหาชาวบ้าน วิธีการหาเสียงด้วยรถแห่เนี่ยจริงๆแล้วต้องการให้ชาวบ้านเห็นรูปภาพเห็นว่าใครบ้างที่เป็นคนลงนายกผู้สมัครนายกเทศมนตรีเป็นใครผู้สมัครสมาชิกเป็นใครให้ชาวบ้านเห็นภาพจริงๆแล้วเวลารถแห่วิ่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีใครไปนั่งฟังไปจับประเด็นสาระอะไรมากหรอกแต่ที่สำคัญที่สุดต้องการให้รู้ว่าใครเป็นผู้ลงหาเสียง ใครเป็นผู้สมัครเป็นนายกใครเป็นหัวหน้าทีมใครเป็นสมาชิกในทีมครับ ในช่วงที่ว่าลงไปหาเสียงเนี่ยเป็นช่วงเวลาหาเสียงเนี่ยเรามีเวลาประมาณ45วัน เวลา45วันเนี่ยจะแบ่งการลงไปพบปะชาวบ้านเนี่ยเป็น4ครั้ง ครั้งหนึ่งใช้เวลาในการหาในการเดินทุกหลังคาเรือนเนี่ยใช้เวลาประมาณ5วันถึง7วันถึงจะครบรอบต้องเดินลักษณะเนี่ย4ครั้งแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปอย่างเงี้ยเรา4ก็คือ4รอบนะฮะ4ครั้งก็คือ4รอบ แต่บางครั้งอ่ะมันก็จะมีเราก็จะมีช่วงเวลาที่เราต้องมาเก็บตกหมายความว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่เราลงไปแล้ว เราไม่เจอกับกลุ่มเป้าหมายกับกลุ่มชาวบ้านที่เราต้องการคุยด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเราในทุกครั้งที่เราลงไปเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดว่ามีช่วงบริเวณไหนบ้างที่เราไม่ได้พบกับชาวบ้านก็จะมีเก็บจดรายละเอียดเก็บไว้แล้วก็จะเอารายละเอียดต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้แล้วก็จะมาหาช่วงเวลาที่เราเก็บตกก็การเก็บตกเนี่ยเราไม่ต้องเดินเหมือนรูปแบบแรกเราอาจจะใช้รถ ใช่ไหมครับใช้รถแล้ววิ่งไปนั่งรถตู้ลงไปในกลุ่มที่ในตำแหน่งบริเวณที่เรายังไม่ได้พบปะกับชาวบ้านแต่เราทราบเป้าหมายเราทราบเวลาชัดเจนแล้วว่ากลุ่มเหล่านั้นน่ะเขาจะอยู่บ้านเวลาไหนเราก็ต้องมาเก็บเราก็ต้องมาทำการบ้านตรงนี้ไงแล้วก็เราก็ไปเก็บตกกับช่วงนั้นน่ะคือพยายามเก็บให้หมดคือที่สำคัญที่สุดน่ะหัวใจหลักที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ต้องพบกับชาวบ้านทุกคนน่ะต้องพยายามเจอเขาให้ได้ทุกคนพยายามคุยกันได้ทุกคนเนี่ยคือสำคัญตรงนี้ครับครับ วิธีที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือการเดินลงไปพบปะชาวบ้านแล้วเดินแจกใบปลิววิธีนี้เป็นการที่เราสามารถ พบปะได้โดยตรงสื่อสารโดยตรงและชาวบ้านสามารถซักถามเราได้โดยตรงเราสามารถชี้แจงได้โดยตรง วิธีการที่ดีที่สุดคือการลงไป พบปะชาวบ้านแล้วแจกใบปลิวครับ นักการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่ผู้นำ ไม่ใช่ผู้นำต้องเข้าใจว่าเราเป็นเพียงผู้สื่อสารผู้นำสารเพียงเอาสารเอาหยิบยกปัญหาของชาวบ้านเข้าไปในสภาท้องถิ่นแล้วก็นำวิธีการแก้ปัญหากลับมาให้ชาวบ้านไม่ใช่เป็นผู้นำไม่ใช่เป็นผู้นำละหมาด ไม่ใช่เราเป็นแค่ผู้ที่เข้ามาเป็นแค่ไปรษณีย์ผู้นำสารต้องพยายามให้ชาวบ้านเข้าใจตรงนั้น